ชิง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ย่างกุ้งพม่านะครับ จะบอกว่าวันนี้เรามาแก้บนอีกแล้ว แล้วก็มาไหว้พระเก้าวัด แล้วก็ลอยโคมประทีปนะครับ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่า ตมของห้องเอ้ยไม่ใช่ของพม่าเนี่ยเข้มข้นมากมากแบบ มากแบบมากๆค่ะมีเอกสารต้องมีใบเข้าเมืองมีตั๋วบินไฟมาแล้วก็ไฟกลับ แล้วก็มี ชื่อโรงแรมโอ้โหปกตินี่มาพม่าจะง่ายมาก แต่ว่ามารอบนี้คือเอกสารค่อนข้างเยอะ ก็คือไปฮ่องกงรอบที่แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ขอเรียกดูเอกสารอะไรเลย แต่มาที่นี่ก็คือว่ากว่าจะผ่านตมมาได้เนี่ยใช้เวลาประมาณนึงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมาพม่านะครับ ก็ให้เตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมตัวการเดินทางมาให้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป ไหว้พระวันแรกสี่วัด แล้วก็มีลอยประทีปนะ เดี๋ยววันนี้ไปไหนยังไงบ้างเดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกัน นี่นะครับทุกคนวัดแรกของเรานะครับ ชื่อว่าวัดกบาเอนะครับ วัดนี้เนี่ยต้องทำการจองนะครับ ก็คือต้องส่งเขาบอกว่าต้องส่งหนังสือถึงกับ ห้าขั้นเลยทีเดียวนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะมาได้นะต้องมีการทำจองไปพอดีเราเป็นทัวร์เขาก็ทำเรื่องไว้ให้หมดนะครับ
เขาจะมีดอกไม้ขายอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นชุดละ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็สิบห้าบาท ก็คือ หนึ่งพัน จาร์ดค่ะ เขาก็จะมารอขายอยู่ตรงนี้เลย
ที่นี่ก็เดี๋ยวเขาจะให้เราเนี่ยเอาพระธาตุนะครับ ขึ้นเทินบนหัวแล้วก็จะแบบ องค์หลวงพ่อก็จะสวดให้นะครับ นะประมาณนั้นเดี๋ยวพาชมด้านในแล้วกันเนาะ อืม ถือว่าพม่าตอนนี้ก็ยังสงบนะคนไม่เยอะนะครับ ดอกไม้เขาจะเป็นพวงแบบนี้อ่า สิบห้าจาร์ดไม่ใช่สิบห้าบาทพันจาร์ด พันจาร์ด เขาจะเรียกเป็นจาร์ดนะครับ อ่าไป พันจาร์ดเท่ากับสิบห้าบาทไทย ที่นี่เขาจะที่วัดนี้เขาก็จะไม่ให้ใส่ถุงเท้านะครับ ที่พม่าเนี่ยส่วนมากที่วัดจะไม่ให้ใส่ถุงเท้าเลย ไม่ให้ใส่ถุงเท้าเข้าไม่ให้ใส่รองเท้านะครับ ต้องถอดทั้งหมดนะ
แกเดินดีๆ
ပြီးမှတက်မယ်နော်ဝင်းနေမယ်ပန်းနမောတတဘောဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿသာဓုသာဓုသာဓု။
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
พระสารีบุตร
พระสารีบุตร
พระโมคคัลลานะ
พระโมคคัลลานะ
กระดูกกระดูก
กระดูกของพระโมคคัลลานะ
โอเค
ขอบคุณครับนี่เราทำบุญนะครับหนึ่งพันจาร์ดนะ เสร็จแล้วเขาก็จะยกเข้าไปเก็บเลยนะครับไม่มีวางไว้เลยนะต้องเอาไปเก็บในตู้เซฟ หนาแบบ หลายนิ้วเลยนะแล้วก็ด้านในนะครับมีพระพุทธรูปนะครับทำจากเงินแท้นี่ตู้เซฟหนามาก
เดี๋ยวเอามือเท้าให้
หนามากตู้เซฟนะ
เข้ามาด้านใน
โอ้พระพุทธรูปทำจากเงินแท้นะครับ เดี๋ยวขอไปกราบพระนะครับแล้วก็เราจะถวายดอกไม้นะครับผม ตอนนี้เราก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากวัดนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกลางวันกันนะครับ
นะคะที่มีสไปสีสีส้มเอ่ออันนี้จะเป็นแม่ชีของพม่าเยอะเลยนะเนี่ยค่ะข้างหน้านี้ก็เยอะเลยนะคะ เขาก็จะออกเดินเหมือนบิณฑบาตรับข้าวสารนะคะแม่ชี แม่ชีเมืองไทยชุดสีขาวแม่ชีพม่าชุดสีชมพูนะคะเนื่องจาก
ถึงแล้วนะครับ
ย่างกุ้งแอมเบียน
ย่างกุ้งแอมเบียน นี่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้บริการดีมากคือถ้าเราไม่เดินเขาก็จะไม่ไปนะมากางร่มให้เรียบร้อย สวัสดีครับเมงกะลาบาห้องอาหารอยู่ชั้นสองนะครับ
คือวันนี้เราทำการจองโต๊ะอาหารไว้ที่ชั้นสองนะคะก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าลิฟต์รออยู่
อ๋อพี่ไก่พี่ไก่รออยู่ นี่นะครับอาหารก็จะรอไว้พร้อมเรียบร้อย
มาแล้วนะคะวันนี้เขาก็จะโต๊ะใหญ่แบบสี่คนนะคะ
โอ้ นี่นะครับโอ้ยน่ากินมากเลย น่ากินมากพี่ปิ๊ดถ่ายเอามือถือถ่ายรูปไว้ให้หน่อยสิ โอ้เต้าหู้ผัด เขาก็จะมีผ้าเช็ดแล้วก็กันเปื้อนนะครับแล้วก็จะมีน้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมีพริกน้ำปลาให้ด้วยแล้วก็
ก็เรียกได้ว่าเอาเอาใจคนไทยแบบกินอะไรเงี้ยเพราะว่ามีทั้งพริกน้ำปลาแล้วก็มีซีฟู้ดอันนี้
อันนี้น่าจะเป็นซุป
ขอโทษนะคะ
อ่า
เป็นซุปแบบแต่ว่าไม่ข้นเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็มีเนื้อปู
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกินกันเลยนะครับฮะอร่อยเหรอ อ๋อซุปปูอร่อยโหกินแล้วตาโตใช่
จริงๆซุปแบบกลมกล่อมมากเลยแบบว่า
ตาโตเลยเหรอ
คือหน้ามันดูจืด
กินเสร็จตาโต
ๆดีหอมปู กลมกล่อมเค็มกำลังดีไม่ได้แบบ คือคือหน้าตามันดูจืดชืดใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยแบบพอกินแล้วรู้สึกว่าแบบ ครบรส
รสอร่อยอ่ะเดี๋ยวไปขอตัวไปกินนะครับ
ถ่ายรูปอ่ะ ผัดอะไร เธอเอาไหม
อ่ากินข้าวเสร็จแล้วนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อกับข้าวอร่อยทุกอย่าง
ใช่
อร่อยมาก
แล้วนางก็บอกว่าไก่ทอดอ่ะ เห็นผงชูรสทอดกรอบโรยเป็นก้อน
อุ้ยเมาอ่ะ <laughs> แต่มันอร่อยจริงเดี๋ยว
อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านคะเดี๋ยวเราจะไปพระนอนตาหวานต่อนะคะ
เราจะไปพระนอนตาหวานต่อ
ก็
เอาซิมค่ะได้เลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันพระนอนตาหวานนะครับ ถึงแล้วนะครับพระนอนตาหวานนะครับ เนี่ยนะเราเท้าเปล่าลงมาจากรถกันเลย <laughs> เพราะว่าที่นี่ ไม่ให้ใส่รองเท้าถุงเท้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าด้านหน้าวัดนะครับเขาก็จะมี ขายเป็นชุด มะพร้าวกล้วยอย่างนี้นะแล้วก็ จะมีดอกกุหลาบ อ่า เอาดอกกุหลาบเอครับได้มาแล้ว ดอกกุหลาบนะฮะ พระองค์ใหญ่มากนะครับผม แล้วก็แบบเขาทำสวยด้วยนะ เดี๋ยวเราขอตัวไปไหว้พระขอพรนะครับ
แต่ว่า
วัดนี้เขาให้ขอเรื่องอะไรจ๊ะ
อ่าจริงๆก็คือขอเรื่องความรักก็ได้ค่ะแต่ว่าการจะไหว้ให้ครบว่าเหมือนแบบครบสมบูรณ์อะไรเงี้ยเขาจะต้องไปขอพรสองที่ค่ะก็คือไหว้ด้านหน้าก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะเดินไปตรงที่
ตรงฝ่าเท้า
ใช่ตรงฝ่าเท้าฝ่าพระบาทของ
ฝ่าพระบาท
พระดาวตาหวานค่ะก็ จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการขอพรที่ สำลิดผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปขอทุกที่
เดี๋ยวขอตัวไปขอพรก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับตรงฝ่าพระบาทนะครับของพระนอนตาหวานนะครับผม เดี๋ยวไปขอพรกันเลยนะครับเขาบอกต้องมาขอด้านหน้าเสร็จแล้วก็มาขอที่ฝ่าพระบาทนะครับ พรจึงจะสำฤทธิ์ผล เสร็จแล้วนะครับไหว้ขอพรพระนอนตาหวานเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปไหว้พระหงาทัดจีนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลย ถึงแล้วนะครับวัดพระหงาทัดจีนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระองค์ใหญ่ด้านบนกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราไหว้องค์พระองค์ใหญ่เสร็จแล้วนะครับ บอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่คนพม่าบอกว่าจำเป็นต้องมาไหว้นะครับ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก บางคนมาแล้วคือแบบขนลุกอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
บอกว่าตรงเนี้ยสำหรับคนที่มีแบบ sixth sense หรือว่าสัมผัสที่หกเนี่ยเรียกได้ว่ามาถึงก็คือรู้สึกว่า
เราขึ้นได้ใช่ไหม
ขนลุกกันเลยทีเดียว
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพรนะครับ เพื่อนๆขอ ผ่านในคลิปนี้เลยนะ ไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็ให้ตีฆ้องสามครั้งนะครับ บอกว่าขอให้สำเร็จ สถานที่ต่อไป
สถานที่ต่อไปวัดเองตอยาค่ะ เจดีเองตอยาค่ะ
โอเค โอเคครับ เจอกันที่วัดนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงวัดเองตอยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองเลย ต้องบอกว่าโอกาสที่เราจะได้มาสักการะพระธาตุที่นี่นะคะ ก็ถือว่ายากยากมากเลยเนาะ ที่นี่เขาเรียกพระธาตุหรือเจดีย์ เจดีย์ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยค่ะที่จอดรถค่อนข้างยากค่ะ แล้วก็ในโปรแกรมทัวร์หลาย ๆ ที่เนี่ยไม่ค่อยมี แต่บอกเลยว่า พรที่เขาจะมาขอที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ ใครที่ติดหนี้อยู่ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้เงินสักก้อนหนึ่งมาปิดหนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านหรือว่าผ่อนรถ หรือถ้าใครที่ไม่ได้ยืมเงินใครเลย แต่ว่ามีลูกหนี้เนี่ย เขาบอกว่าลูกหนี้ก็จะมาคืนเราเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวก็จะ <laughs> ลองอธิษฐานดู <laughs> ไปกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ คนเนี่ยก็จะเป็นอธิษฐาน
ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่ในจุดที่เราจะมาขอพร เรียกว่าเป็นจุดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราเข้ามาในวัดแล้วเนี่ย เราจะไหว้แล้วเราจะขอพรตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเขาจะมีจุดเฉพาะเลย ลองแพลนไปด้านโน้นดูเนาะ ในวงกลมเท่านั้นค่ะที่ จะเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่พรเราจะสัมฤทธิ์ผลโดยเร็วที่สุด นี่ค่ะ เท้าเนี่ยห้ามเลยออกมาจากวงกลมเลยนะคะ เป็นการขอพรก่อน แล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงเนี้ยเราจะไปซื้อชุดไหว้อีกทีหนึ่ง ซึ่งพวกชุดไหว้เนี่ยก็จะมีพวกมะพร้าวหรือผลไม้อื่นๆค่ะ แล้วก็จะไปทำพิธีกันที่ตรงหน้าเจดีย์เลยค่ะ
อันนี้นะครับเราก็จะมาบูชาชุด กล้วยกับมะพร้าวนะครับ ชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน จาร์ดนะครับ
เราจะไปไหว้เจ้าแม่กันก่อนนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยเราทำการจองชุดนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวทางคนทางเนี้ยค่ะ เขาก็จะ พาเราขึ้นไปด้านบน เอาชุดไหว้เนี่ยไป standby รอไว้ให้ เพราะว่า น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะคะ <laughs> จากที่ถ่ายมาเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้เรากำลังไปไหว้เจ้าแม่กันค่ะ
ชัยชนะนะคะ
อ่า
ก็คือวิธีการนะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็นแสง
จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นะ
เงินเนี่ยเราเราไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินไทยนะคะ เอาเงินซับนี่แหละนะคะกลวยเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเสียบตรงเสียบตรงตรงตรงกล้วยอะค่ะเอาเสียบ
ใบชัยชนะ
อ๋อ
ไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่อเดี๋ยวพราหมณ์เขาเนี่ยจะสวดให้เอ่อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะสวดให้พอเขาสวดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ยกสาธุสาธุสาธุสามครั้งเนาะเสร็จแล้วก็เราก็จะดึงเด็ดใบแห่งชัยชนะไปสำเร็จเนี่ยกลับบ้านแล้วเราจะไปใส่ใช่ค่ะ ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ตรงไหนก็ได้เราจะเก็บไว้นะคะ อ่าใบแห่งชัยชนะนี่เลย
นี่นะครับ นี่นะครับ ต้องพับเงินนะครับ เป็นกรวยแบบนี้นะครับ ที่พม่า
ก็ ต่อต่อกันนะคะสองท่านก็จับต่อกันอย่างนี้เนาะ
โอเคแล้วก็ไปปักที่กล้วย นะครับ ปักที่กล้วย
แล้วก็อยู่ข้างหลังอีกแถวนึงได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ
ที่กล้วยอย่างนี้นะครับ
ดีดีมาไปช่างไหมอ่า
อันนี้คือแบบพม่าที่เขาขอพรกัน
ค่ะ
นะครับผม
กันหลัง
โอเคเดี๋ยว
อยู่อีกแถวนึงก็ได้นะคะภาพตรงนี้ได้ไหมคะ
แล้วเราก็จะมีการเขียนชื่อลงไปนะครับ บนลูกมะพร้าว
ได้อยู่นะค่ะ
นะ เดี๋ยวเราไปขอพรกันเลยเราถวายเสร็จแล้วนะครับ
เอาจับต่อต่อกันนะคะ
เราก็เด็ดใบชัยชนะนะครับ มาเหน็บที่หู แล้วก็บอกว่าขอให้สำเร็จ
ส่วนมากเนี่ย
ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จ
ใส่ในกระเป๋าหรือไม่ก็ไปเก็บ
สามครั้ง แล้วก็เก็บเอากลับบ้านเราไปนะครับ ประเทศไทย หรือว่าเอาไปใส่กระเป๋า หรือจะเอาไปใส่เก๊ะ ใส่ลิ้นชัก ไว้บนหิ้งพระเพื่อบูชาก็ได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อีกวัดหนึ่งนะครับผม วัดต่อไปนะครับ ชื่อว่ามหาวิพยะนะฮะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปที่วัดกันเลย
สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ
<laughs> สำเร็จนะครับ
มอญพม่ามาลบมาตีชนะแล้วพม่าก็เลยเปลี่ยนชื่อจากตะกองเป็นยังกองนะคะ ยังกุ้งนั่นเองนะคะ โอเค ก่อนที่จะขึ้นองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองนะคะเรามีไปอีกวัดหนึ่งก็คือมหาวิชยะ
ถึงแล้วนะครับ วัดมหาวิทยะนะครับ อืม สวยมากเลย เจดีย์ที่นี่สีทองอร่ามมาก สู้แดด เดี๋ยวเราจะไปเดินวนสามรอบนะครับ แล้วก็สวดอิติปิโสสามจบนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสวดอิติปิโสจบสามจบแล้วก็ จบที่ตรงไหนก็ให้หยุดขอพรที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ ที่รอบเจดีย์ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันก่อนนะ
ค่ะและในส่วนนี้ค่ะก็เป็นโชคดีนะคะที่เราได้มากราบสักการะพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นทองคำแท้นะคะหน่วยของอ่าชาวย่างกุ้งเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าองค์เนี้ยมีน้ำหนักอยู่ที่สองเปกตา สองเปกตาเนี่ย ต้องบอกกันว่าหนึ่งเปกตาเท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโล แปลว่าพระพุทธรูปองค์เนี้ยหนักสองเปกตาคือ สามจุดสอง กิโลค่ะเป็นทองคำแท้ทั้งองค์ซึ่งผู้นำคนเก่าเนี่ยเคยขอพรแล้วสำลิดผล ก็เลยเก็บไว้กราบไหว้คนเดียว คือเหมือนกับเขาเป็นผู้นำเนาะแต่ว่าในปัจจุบันค่ะก็คือมันเป็นการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้ก็เลยถูกออกถูกนำออกมาไว้ตรงนี้แล้วก็ให้ทุกๆคนได้มากราบสักการะค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะครับจากวัดนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่
ชเวดากองค่ะ
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวไปเจอกันชเวดากองนะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับเจดีย์ชเวดากองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็จะไปไหว้อ่าส่งน้ำพระประจำวันเกิดนะครับ ตอนนี้เรามีการซื้อดอกไม้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ พวงหนึ่งก็ หนึ่งพัน จัตนะครับ อันนี้
ตรงจุดนี้นะคะค่ะ
ดอกอะไรนะ
ดอกเงิน
ที่เขาไหว้พระขอพรกันอยู่นะคะก็คือ
ดอกเงินดอกเงิน ดอกมะลิ
ถ้าอยากได้ลูกชายเขาจะมาขอที่เทวดาที่อุ้มเด็กนะถ้าอยากได้ลูกสาวจะมาขอที่เทวดาที่ถือดอกบัวนะคะบางท่านบอกไกด์พี่ยังไม่มีแฟนเลยให้มาขอลูกแล้วหรอขอลูกไว้ก่อนเดี๋ยวแฟนค่อยไปขอที่เทพทันใจพรุ่งนี้
เราไหว้องค์พระสุริยันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปไหว้ พระจันทากันต่อนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ ขอเงินทองการงานนะครับ ได้หมดเลย นะครับ อันนี้พระจันทาครับ มาก็เจอเขาทำพิธีนะครับ แห่นาคนะครับ อยู่รอบตรงองค์เทพทันใจนะครับ บนเจดีย์ชเวดากองนะครับผม มาเจอพอดีนะครับ ก็จะเป็นเดินขบวนกันแบบนี้เลย ครับ ด้านบนนี้ก็จะมีพระนอนตาหวานเหมือนกันนะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเทพทันใจบน เจดีย์ชเวดากองนะครับ อันนี้นะครับบรรยากาศบนเจดีย์ชเวดากองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น สวยมากเลยนะครับ สวยมากสีทองสะท้อนแดดดีมากๆเลย
แดดกำลังสาดลงมาเลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงเวลาที่เราจะมาที่นี่ได้ก็ควรจะเป็นเวลาสักสี่โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะว่าเวลาที่แดดสาดลงมาแล้วอะค่ะ พื้นตรงเนี้ยจะร้อนมาก ร้อนถึงขั้นที่ทำให้เท้าพองได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็ เริ่มมาที่นี่ตอนประมาณสักสี่โมงเย็นเนาะก็พอที่จะเดินได้ค่ะ
อืม
คนเยอะมากค่ะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนที่เรามาเนาะ
นี่นะครับลานชัยชนะเขาบอกว่าเวลาจะขอพรต่อหน้าองค์เจดีย์ชเวดากองเนี่ยต้องมาขอให้อยู่ในรูปดาวนะครับอย่าหลุดออกมานะครับ ก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้เดี๋ยวถอยระยะไกลให้เพื่อนๆดู อ่าต้องเข้าไปในรูปดาวนะครับ แล้วพรจะสำลิดผล ในเร็ววันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปขอพรกันนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นจุดที่ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรนะครับเพราะว่าเป็น องค์หลวงพ่อเศรษฐีนะครับองค์ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับผมกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็มีการดึงใบพัดด้านบนนะครับเก้าครั้งนะครับ ให้ดึงใบพัดเก้าครั้งเพราะว่าอะไรนะพี่ฟิต ดึงใบพัด
เพราะว่าเราจะได้ก้าวหน้าค่ะ คือไหว้หลวงพ่อเศรษฐีก็คือขอให้ได้เป็นเศรษฐีอยู่แล้ว แล้วดึงใบพัดเก้าครั้งก็เพื่อให้เราอะก้าวก้าวไปข้างหน้า
โอเค โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปดึงใบพัดเศรษฐีกันนะครับ
ဘာဇယဂာမိဓမ္မောနေဝဇယနဝဇယ
อันนี้เจ้าแม่ยักขะนะครับ เขาบอกว่าไหว้ หลวงพ่อเศรษฐีแล้วต้องมาไหว้เจ้าแม่ยักขะนะครับไม่งั้นถือว่า มาไม่ถึงยังไม่ประสบความสำเร็จในการขอนะครับ
ยังไม่จบพิธีการใช่ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีแบบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าลองสังเกตที่เศียรของเจ้าแม่ยักษ์ค่ะเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีเงินเนี่ยเหน็บอยู่ที่เศียรของท่านด้วยนะคะ เพราะว่า อ่าเหมือนกับว่าเขาแนะนำเนาะว่าจะต้องทำอย่างนี้ ถ้าสายมูตัวจริงน่ะถ้าไม่ทำแบบนี้ก็พรอาจจะไม่สำลิดผล แต่เราจะมีกฎหนึ่งข้อคือผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนนั้นได้ค่ะ ก็คือจะต้องฝากให้ให้มีผู้ชายเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการให้แทน และที่สำคัญค่ะอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะไฮไลท์เหมือนกันบุหรี่ค่ะ จะต้องมีบุหรี่ อยู่ในเครื่องเครื่องเส้นด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นคนละหนึ่งคู่ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ว่าอ่าไม่ได้สูบบุหรี่เนาะแล้วไม่ได้พกติดตัว ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ สามารถซื้อได้สี่มวนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน จาร์ดค่ะ ก็คือประมาณสัก สิบห้า บาทไทยเท่านั้นเองเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันเลย
ตอนนี้เรา ได้ได้ตอนนี้เราสั่งอ่าเหมือนกับเครื่องเส้นไปแล้วนะเครื่องเครื่องเครื่องไหว้กำลังมาแล้วขอโทษทีค่ะ
เครื่องไหว้
ในส่วนของเครื่องไหว้เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน จ๊าดต่อชุดนะคะ เขาก็จะยกมาไว้ให้เราตรงหน้าท่านเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปไหว้ก่อนนะว่าคนค่อนข้างเยอะ จุดนี้ก็นะครับมาขอหวยกันนะครับ เลยจากเจ้าแม่ยักษ์ขะเดินเลยมาทางซ้าย นะครับตรงนี้ ขอเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าให้ตีฆ้องสามครั้งนะครับ ด้านข้างเลยมานะครับ ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับโอ้ที่นี่เรียกได้ว่ามาที่เดียวมีให้ไหว้แบบ ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ที่พระอุปคุตเราจะถวายดอกเงินเนาะแล้วก็ดอกมะลิ
และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงขั้นตอนในการสรงน้ำพระนะคะ เราจะเริ่มสรงน้ำพระจาก หลวงพ่อที่อยู่ด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือหลวงพ่อหยกขาว ตามด้วย เทพที่อยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าเวลาที่เรา สรงน้ำเนี่ยเราจะคว่ำมือลงนะคะ เพราะว่าเขา เตือนเลยว่าจริงๆแล้วเราจะไม่ สรงน้ำโดยการหงายมือออกเด็ดขาดค่ะ และเมื่อ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ให้เติมน้ำให้เต็มไว้เหมือนเดิม สังเกตขันที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะมีน้ำอยู่เต็มทุกขันเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่เราไหว้พระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆอย่างที่อยู่ที่มหาชเวดากองแล้ว ค่ะ แล้วก็ไปสรงน้ำพระประจำวันเกิดแล้วก็คือมาตีระฆังค่ะ การตีระฆังแบบนี้นะคะ เราจะตี สาม ห้า เจ็ด หรือว่า เก้า ครั้งนะคะ เราจะตีเป็นเลขคี่แต่ว่าไม่ใช่ หนึ่ง ครั้ง การกระแทกที่พื้นเนี่ยก็หมายถึงทำให้พระแม่ธรณีเนี่ยรับรู้ แต่การตีระฆังเนี่ยหมายถึงการทำให้เบื้องบนเนี่ยได้ยินด้วยในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตไปค่ะ
นี่น่าจะเป็นจิตอาสานะครับ เขากวาดกันแบบว่าหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยนะ ไม่สะอาดให้มันรู้ไปนะครับผม อนุโมทนาสาธุด้วย กำลังจะจุดโครเอ่อโคมประทีปนะครับผมอ่าจุดดวงไฟ เพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิต
ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ค่ะ
รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับทุกคน
จุดกันเยอะมากๆเลยนะ
อ่า จุดเลยจ้ะ อีกจุดเท่าไหร่ก็ได้นะ นี่นะครับ จุดเสร็จหมดแล้วนะครับ สวยมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเทียนเราก็หมดพอดีด้วยนะคะ เป็นการจุดประทีปที่เยอะมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
อืม เยอะมากจุดเท่าไหร่ก็ได้ ไม่อั้นนะครับ
เดินไปเลยยาวทั้งแถบนั่นคือแถบที่เราจุดทั้งหมดอ่ะ
ก็คือ สิบ คนในกลุ่มเรานะครับ ช่วยกันจุดมานะ สิบ คน โอ้โห ยาวมาก
เจดีย์ชเวดากองตอนนี้ก็กำลังไฟสวยนะครับผม
ให้ดูยอดเจดีย์สวยมากเลยนะตอนนี้นะครับเราก็เสร็จจากชเวดากองแล้วนะครับกำลังจะไปกินข้าวเย็นแล้วก็กลับเข้าโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่ออีก สาม วัดนะครับ แล้วก็เราจะกลับประเทศไทยกันนะครับทริปนี้ สอง วัน หนึ่ง คืนนะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมบุญในทริปนี้ สิบ คนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่พรุ่งนี้เลยแล้วกันเนาะ วันนี้คงไม่ได้ถ่ายร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นสลัดกุ้งมังกรกับ
เป็ดปักกิ่งค่ะ
เป็ดปักกิ่งนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มีแบตจะถ่ายไว้แล้วกันเนาะ โอเค เจอกันครับผม ชเวดากอง อ้าว ไม่เห็นแล้ว เห็นนิดนึง
นู่น
มาถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ ในห้องนี่โอ้โหใหญ่มาก เป็นโรงแรมห้าดาวของพม่านะครับผม นี่เลย มีเตียงให้สองเตียงด้วยนะครับ อ่า ห้องกว้างขวางสะดวกสบายใหญ่มาก แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ มามีอ่างให้ด้วย อืมประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้ว